วันกอดสากล รู้หรือไม่ 21 มกราคม คือวันกอดแห่งชาติ วันสำคัญสากลที่ช่วยกระตุ้นและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการกอดซึ่งเป็นที่นิยมไปทั่วโลก วันนี้รวบรวมการกอดที่น่ารักน่ารักจากในละครของคู่พระนางมาฝากทุกคนกันค่ะ ถึงแม้จะเป็นบทบาทแค่การแสดงในละคร แต่ภาพที่เราเห็นมันก็ทำให้เรายิ้มได้และรู้สึกอบอุ่นตามภาพกอดของนักแสดงเลยค่ะ ก็เลยเก็บภาพกอดแบบน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เก็บมาฝากในละคร 5 เรื่อง 5 รสด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือ สามีชั่วคืนค่ะ ไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะสะใภ้เจ้าสัวค่ะ ตามต่อที่อีกเรื่องเลยค่ะ พราวมุกค่ะ ไปดูอีกเรื่องค่ะ แม่ครัวคนใหม่ค่ะ และเรื่องสุดท้ายค่ะ โซ่เวรีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ